แล้วว่าไอซามาแล้วสี่แปดสี่สี่แปดอิอิคุณลืมไปกูยังไม่คุยกับมึงนี่หว่าไม่คุยกับมึงแล้วไม่อะไรพี่พี่โอเคจักรูจ่ายแล้วหรอจ่ายแล้วไม่เหลือผมใช่ไหมเอ้ยมีน้ำมาสี่สี่แปดสวันนี้ครับสี่สี่แปดใช่ไหมสี่สี่แปดเหลือผมใช่ปะอ่าโอเคไม่จ่ายตามนั้นแหละคุณลืมไม่คุณลืมไต่จริงว่า เพราะว่าเราควรขึ้นเงินแก๊งแล้วนะพี่เฉลิมขึ้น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 มันจะขึ้นไปสักสองหมื่นนะจะให้ขึ้นก่อนเฟดหรือจะขึ้นหลังเฟดคุยจะหลังเฟดกันเลยหลังเฟดสักสองวันเงี้ยให้ให้หาตังกันอ่าฮะอ่าฮะจะขึ้นเงินแล้วขึ้นเป็นเก็บมาล้วสองหมื่นแล้วเออพักสักวันสองวันหลังเฟดอ่ะแล้วกลับมาบู๊กันหน่อยเราใช่ก็สองหมื่น อดแล้วล่ะต้องออกคนแล้วล่ะเขาเป็นไฟมากกูอ่ะกูบอกให้มีพูดจริงเลยแต่จริงอ่ะถ้าใครไม่มาจ่ายใครมีใครมีตังค์ให้ยืมก่อนแสนห้าป่ะอย่าทาร์มรับให้ไม่มีแค่นี้แหละพี่เฉลี่มาเนี่ยมาเนี่ยมาเอะไรนะแปมยืมรับของก่อนเงินอยู่ไหนนี่หมดเลยคือที่ผมจะเสนอคือสม่ติว่าถ้าวันถ้าเหมือว่าถ้าวันนี้พี่ได้เก็บเงินใช่ไหมล้วไม่มีใครมาพี่ก็เก็บของวันนี้สองหมื่นแล้วพรุ่งนี้ก็มาจ่ายอีกหมื่นเดี๋ยก็เป็นสามหมื่นของของพรุ่งนี้ด้วย ไม่ปกติเวลาถ้าพี่เก็บอ่ะถ้าเกิดมาดูค่าปรับอยู่แล้วถ้าเกิดว่าไม่จ่ายใช่ไหมก็คูณสองของของของที่ต้องจ่ายปกติไปเช่นเออกตอนนี้เก็บอยู่วันละหมื่นมึงไม่มาก็น่าหนาเก็บสองหมื่นแล้วก็ผู้ที่ต้งหายหมื่นนึ่งอ่ถูกเป็นค่าปรับเวลาไม่มาไอ้ยมืดมึงจะกำบัดทำไมวะพอจะขึ้นแก๊งก็ไอ้มืดโอเคเหรอไม่ซีเรียสดีกว่าดูดูมันดูมันดูใส่หน้ากากนี่มืดใส่หน้ากากนี่มืดกระตีวันนี้ทำดีนี่หว่าน้อง เมื่อใส่นักการดีวันนี้ตีทำดีนี่หว่ามาห้าหมื่นเป็นกูกูยังไม่ทำดีวันนี้ผมตายไวสี่เกมนะครับพี่เออห้าหมื่นมาเลยน้องห้าหมื่นมาเลยเฟี้ยวเกมไทยติดสมบัติอีกแก้ไขก็ไม่ได้เล่นอีกแก้ไขก็ไม่ได้เล่นอีกสี่สิบแปดน้องยิงน้องหนึ่งแล้วเวสันใบเดียวใบโอ้โหไอ้เหี้ยมีให้กูใบเดียวแล้วแล้วมึงไม่ให้กูวะไค่ถือว่าเงินแกงพวกนี้ไง ไม่ใบนี้รารก็วันนี้ก็ส่งวันนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้่พรุ่งนี้ไม่เคยมีมึงก็รู้ไอ้เหี้ยหมดงห้ดไอ้เดิมไอ้เหี้ยโชคดีเงินแก๊งน้อยไปเพื่ปบ้างเฮ้ยไอ้บังออกห่างจากอีผู้หญิงคนนี้บังไอ้บังออกห่างจากผู้หญิงคนนี้สวัสดีครับจีนไม่อยู่อ่ะมึงก็ดื่มดั่มกันมากพอแล้วไอ้บัง่งแล้ว ไอ้บางออกห่างจากผู้หญิงคนนี้บางบางออกห่างมาเนี่ยรู้ไหมซะว่าใครที่หนึ่งเฉยหูปากก็ได้เออแอคทำไมก็ไม่รู้ดํากับขาวเว้ยมาและสองแก๊งด้วย ท mm claro> enfin ี่อหล่อนึงนะหลออองมาจับมึงเท่ดีวะเหี้ยให้ดูกลางเหรอเรว่องนี้วันนี้เฮ้ยวันนี้พกของมาปะเดี๋ยวเพิ่งวันนี้เพิงพกของมาปะไปเเพิ่งวันนี้เพพกของมาปะเล่นเต็มที่นะไปดีเล่นเต็มที่นะ เออแล้วเต็มที่กับมันหายปผนมใครมีกระสุนหนามึงลุงยิงมาเลยมีมีมีกระสุนไหมผมนัดเดียวเล่นเต็มที่นะไฟเนี้ยเล่นเต็มที่เลยผมไม่ได้เอาเพนมาเลยว่ะมีโอสามขดอ่ะแบ่งได้เอาป่ะขวดเดียวขวดเดียวขวดหนงขวดนึ่งไม่ไม่ไม่ผมบอกให้ดานถ้าโดนในเชี่ยบิลลี่ปุ๊บอ่ะมันต้องปั๊มเลยด้วยนเชียไหลไวจัดพี่จีบของ้าพี่

สองสี่ครับสองสมครับบุญเรียบรอตึงนะบุญเรียบรอตึงนะรอตึงนะพี่รอตึงไม่ตามเรอยบมีกเลยแล้วโจ้ก่ะโจ้ก่ะโจ้เลยมันมาอยู่เมื่อกี้มันอยู่โรงพยาบาลอ่ะมันไปไหนก็ไม่รู้อ่ะผมโทรเองตะกี้ดูไปเจออยู่ตอนขับออกมาจากโรงพยาบาลอะไม่รู้แล้วเว้ยพี่ไม่ปลอมตัวไปกีบขาวอยู่เอ้ยไปดิ้นหรือเอทีอาร์ไปไหนอะไม่มาด้นไอดอกนี่หรอเอ็ทีอาร์หมกเลยนะหัวให้หมกงั้นล้านเละเลยเฮียนี่เลื่อนจริงซ้ายหน้าม จบมาแล้วไม่มีสักขวดเขาไปยืดแล่นน้อยเอ้ยไอตีแบ่งแบ่งไปก่อนสามสี่เจ็ดสามสี่เจ็ดเอ่อว่าแต่แล้วไอเรืองอะตัวนี้ไอเรืองต้องเปิดเปิดหัวต้องเปิดเอาเลยปะเอาเลยปะให้สองให้สองหวใเองหรอรอก่อนได้ไหมถ้ารองเรืองได้รอหน่อยได้ไหมหรืออยากจะเล่นเลยไม่เพราะว่าเขาตีไปแล้วอ่ะมาดูโอไปไล่ไล่อยู่โอ้เล่นมาแค่ไล่มาแค่ไล่ไม่มีไม่มีใครมีเยอะขออีกสักขัวสองคนได้ไหมมีขวดเดียวโอเค ไม่เล่นเอดีมดนะเออดีไม่เลือกใจกันนะก็ดูจังหวะเลยถ้าสมมติว่ามันมันเคลียร์ได้ก็น่าจะเล่นก็เล่นไปเลยเอดีมีอยู่เยอะเอดีมีสี่ร้อยกว่ากับห้าร้อยอะจะไปหกมาเลยอ่ะจะไปหกมาก็ไม่ต้องเอาเอาพี่พี่อันหนึ่งเอาปะเอันหนึ่งมาเถอะสองพันแปดไอ้ลมพี่ผมจะผมจะโดนพี่ทไมเดี๋ยวนี้มันเปรี้ยวจังวะคนเยอะก็ต้องเปรี้ยวอยู่แล้วโจ๊กไม่กินตัวเนี่ยข้างหน้ากูเนี่ยเอาไม่เอาเอาอะไรกับโจ๊กเนี่ยด่าบังหนึ่ง จะเนเดยวนี้เปี้ยวจแล้วนะครับไม่มีกินตัวเต้องไปมาเลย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 ต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่นไปก่อนได้เปียลมหนึ่งลหค่อยค่อยค่อยค่เล่นไปอไมต้องหลอเลยว่ลบอีกิโดนเอ้าเหียเพื่อนผมเนี่ยโทษว่ะน้อง้ยผมเสื้อไปขุนโอ้ยเกียร์สวย เชีย่ยเอ้ยขอโทษวะ,กกะเห็นชุดไม่ชุดไม่เหมือนขอโทษเห็นชุดไม่เหมือนไม่ใช่มาถึงเฮียเกียไปเลยด้วยแจ้งด้วยแจงทีเดียวดิฉันรับๆๆๆยิ่งหลบเฮียเกียเฮียลบเฮียลบเฮียลบได้ได้ได้ไปเลยช่วยพี่เกียนหน่อยช่วยเตอร์ก็ได้ลืมว่ามีเพนกูไม่ได้เล่นกู<อ>ว่าแล้วลอ็ลอปล็อปเปล้อปเ่อเพียบเลยสัตว์ ไปสมาเข้าสมาเข้าสมาเข้าโดนไวหี้ยอย่างเงี้ยลุกขึ้นมาปีศาจเอ้ย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไวว้ไผมจะถล่ลนะเกี๊ยดรบโอ้โหูค้ไอ้แม่เย็ดเอ้ยเสื้อขี้คนจะตายก็ต้องตายเหย็บมอนไอ้มีคนใบเก่ามีคนใบเก่าแม่งเสื้อขี้เลือกกูเต็มด้วยปัญหา ขอบคุณครับใส่พี่หน่อยครับอ๋อใส่เลยครับไอ้เฮี้ยกูโดนแบบเย็ดเคแม่งอยู่ฝั่งแม่งอยู่ร้อยเมตรไอ้เฮี้ยแม่งแทงกูโดนเฉยเลยความเฮี้ยคือความเฮี้ยคือพี่ไม่รู้พี่ลืมไปว่าเฮี้ยทัวร์ที่ใส่ชุดดำไปสั่งดีกว่าไปยิงวิโอเวอร์ยิงซะไม่ประเด็นคือพี่ยิงแล้วผมไปตีด้วยเฮี้ย พี่เห็นใส่ชุดดาวยิงก่อนเลยสัตว์นี่ยนะกูโฟกัสเอาอยู่ยิงก่อนเลยผมพูดยไปสองทีพี่ไอ้ียตอนนี้จะโกรธพบผมเองถ้าถ้ามีเพิดตอนนี้เล่นเสร็เลยผมว่าสบายได้ได้ก็ได้เล่นไปเล่นไปอยากให้เล่นอยากอยากเล่นเฉยอยากเล่นเฉยเล่นไปเล่นเพลมันมีเออเออเล่นไปเล่นไปอยากเล่นอยากเล่นก็ไหวพี่เราไหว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 กี่โมดิพี่บายไปนอนรถบักันไปรอตอนนี้เลยยังมายังอ่ะายใครวะไอ้บังไอ้บังไอ้บังผมจะใส่สูตรแก๊งละ ไปใส่ชุดรแกงไปก็ใส่ชุดจำเหมือนมันก็ไม่รู้ก็ยิงก่อนดิแล้วทรงผมก็ไม่ใช่ทรงทรงประจำไม่ด้วยแล้วก็ไม่แล้วว่ายิงเท่าไหร่เดี๋ยวเองสามทีจทย์โจทย์นโจทนี่จะโกนผมเองอียาจริงสัตว์อันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมพี่เจมี่มีมีแต่เมื่อกี้พี่เจอบีซีด้วยเว้ยใช่หรอเออบีซี พี่อ้วนเจอเทรนนิ่งเลยเดีย๋ยวนอนพี่อ้วนเจอเทรนนิ่งวะ่ะ BC สอนให้โอเวอร์รอวะมันดิน่าจะมาซสอมให้เป็นไม่ได้ครับอาจจะมาซสอมให้โอเวอร์ครับเมื่อกี้เห็นผมบอกพี่อ้วนเจอโอเวอร์เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว<อ>และ BC เ,<อ>เข้ามา<อ>ด้วยพี่ว่าซสอมให้แหละมาซสอมให้ชัวร<อ>์ใช่ๆน่าน่ามาซสอมให้โอเวอร์ครับผมว่าน่ามาสอมให้โอเวอร์ละ มีอยู่ไม่ข้าอย่าเพิ่งไปนอนนอเตียงเลยครับมานอนครับไม่นานเดี๋ยวไปนอนเดยกกูจะเสือกระเสือกถึงก็แี่หนูจะไปนอนตรงไหนอ่ะมามาเดี๋ยวพี่พาไปขอหายดิยังคะอ้าวแย่งเฉยเอ้ยดูดิไม่เจออะะชไรนหมอแย่งผม่นอนโอเคไหมน้องๆทุกท่านกันหน้าเตียงพิเศษโอเคไหม หมอแย่งผมมาผมจะเอาเตียงนั้นน่ะหมอผมจะเอาเตียงนั้นน่ะผมจะรอตรงนู้นน่ะเตียงนี้ได้ไหมเสียงถึงเหมือนกันหมอแย่งผมอ่ะผมจะนอตรงนู้นน่ะตู้อีกเตียงนึงแล้วเตียงมันชนกันเเขียนปาบอร์อะไรครันะอ๋อกระออ๋เป๋าเบอร์สี่สิบแปดครับนี่อ้๋อสี่สิบแปดน้องใช่ป่ะใช่โอเคพี่จ๋าเรื่องสนิทโจ๊กฮะไอโจ๊กไอนายายี่นอนพี่ไอโจ๊ก ไอโจ๊กไอนาแยกที่นอนพี่ไอโจ๊กจากการนี้ไม่ไอนามาก่อนอ๋อมึงเข้าข้างเพื่อนมึงโอเคมึงเข้าข้างเพื่อนมึงไอโจ๊กโลเลีอะไรผมผมแน่แน่มึงจำไว้สัตว์ตังคายอีกแล้วจำเล่นตังคายอีกแล้วมาวางกันทีนึงเนี่ยไอนายเลี้ยงเจ๊เจี๋ยได้สิได้ มันนอนนี้ไม่เงาอมึงเข้าข้างเพื่อนมึงอีกสัตว์เอาก็มาก่อนมึงก็เห็นกูมาก่อนกูยืนเจาะเลยกูยึดแล้วเมื่อกี้คือคือผมมามาจริงๆจะนอนเตียงนู้นแล้วทีนี้หมอเขาเอาขึ้นไปเตียงเดียวกันปิ๊นปนเด็กนอกแม่งโกหกกูบอกให้มึงจําไว้หมอลงครับเจ้มไม่ได้โกหกพี่สฉินเลยวะใช่ลองหน้านะหมอลงครับหมอพี่ได้ข่าว ทีดีพี่ไอนาเราทำได้เหรอเรายาวเลยกูดูทรงพี่เฉินสวัสดีครับไอเรื่องเงินแก๊งเวัสดีพี่หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งไอใสงเงินแก๊งแล้วนับนับถูกหรือยังหมอลงครับขอบคุณครับพี่นับดีดีหรือยังมีผมอยู่หรือเปล่าไอเริ่มไปก่อนไปเร็วเดี๋ยวเวลาน้องเร็วจะได้จดชื่อไอหลออเงินแก๊งจ่ายทายแชมพูด้วยอ่าะไรอ่ะพี่หล่อดิพี่คนละหมื่นครับเหมือนเดิม ไม่มีมืมีถึงะเบิดมาเดิมสี่สี่แปดบางจ่ายให้หน่อยดิบางผมโดนกะจายไงินเฮ้ยจบเฟกเงินแก๊งขึ้นราคานะสี่สี่แปี่สี่แปดจบเฟกเงินแก๊งขึ้นหาพัเจ่ายเป็นสองหมื่นโอเคเรื่องจ่ายแล้ววันนี้จ่ายครบทุกคนขายแค่หลอจ่ายชายจมพูก็ครบแล้วมีน้าหรแล้วพี่มนาเอ้ยขายคนนึงไอ้แซมสี่ี่แปดสี่สแปดวไอ้แซมดสสที่ลมกูยังคุยมงนี่วาไม่คุย ไม่อะไรพี่พี่โอเคจังูจ่ายแล้วหรอจ่ายแล้วไม่เรือผมใช่ไหมเอ้ยมีน้ะสี่สี่แปดสวันนี้ครับสี่สี่แปดใช่มจ่ยสี่สี่แปดเรือหดใช่ปะอ่าโอเคไม่จ่ายตามนั่นแหละโอเคกูไม่ลืมกูลืมไหมกูลืมแค่กูลืมไปกูไม่ลืมอยู่อะไรบุญเลื้ยงได้ยังได้ยังก็เป็นได้ยังไม่คุยกับมึงไม่บอกกูลืมได้หรือยังได้ยังพี่ชายไม่ต้องมาพูด อ่าขอโทษได้ไหมก็ไม่เล่นแล้วไม่แซมมันก็เป็นคนอย่างพี่พี่ก็รู้วันนี้มาแู้หญิงมาด้วยพี่เชิญขอโทษได้ไหมไอแซมเหรอไอแซมแทงผู้หญิงมาโดนจับพี่เชิญขอโทษได้ไหมอ่ามึงเอาตัวหกหมื่นไปแล้วเอาเงินหกหมื่นมาแล้วมึงไปแลกเองกูมีตัวอยูหกหมื่นไปแลกหน่อยดิแล้วมึงเอาเอาเงินหกหมื่นเงินสดที่แบบว่าแลกแรกออกมาแลกกันหน่อยขี้เกียจไปแลกวะได้ป่ะตัวก็แดงเหรอกไม่เช็คอ่ะเป็นเช็คอ่ะ เมาเช็คมาดิพี่ก็เช็คมาดแล้วครับเอาเบอร์๋ยวเอาของส่วนที่เหลือนะครับอยู่ที่รถทั้งหมดเจ็ดหมื่นนะครับนึงอันนี้ห้าหมื่นครับเผื่อไม่รู้นะอะไรปะคือคิดว่ากูจะโกงมึงเหรออ๋อคือมองว่ากูจะโกงถูกไหมอ๋อคือเดี๋ยวนี้ดิสก็อย่างนี้ถูกไหมงั้นเอามาแปดหมื่นสี่สี่แปดแปดหมื่นแล้วเร็วให้ไปแล้วเร็วขายขายขายไปขายกูขายเช็คแต่กูให้เช็คไปแปดหมื่น มึงดูดีๆเจ็่นแปดเจ็ดอากูขายแปดหมื่นเออเช็คมันหายากกว่าเงินใช่เชฟมันหายากเงินเขียวขายแปดเจ็ดก็ขายแปดหมื่นไงเอาไหมขายเนี่ยขายไม่ได้ให้ฟรีๆไม่ขายเอาแค่เอาขึ้นไปเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวจะพาเขาเข้าใจว่าเราไอ้นี่ให้เงินกันนี่พี่ขายน้องกับพี่รู้ว่าพี่ขายเออขายคือขายน้องเร็วกะลดหน่อยซีอ่าเจ็ดหมื่นห้า เออพอได้อยู่นะผมมีอยู่หกหมื่นขายมึงฟังนะเดี๋ยวไปเลีกมาแล้วเดี๋ยวให้ได้ไหมอ่าเงีแลกมาก่อนแล้วก็เอามาให้ทีเดียวเจ็ดหมื่นห้าไม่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 แซมมานี้แซมมานี่ไม่เดี๋ยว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 ให้เดี๋ยวยให้เจ็ดหมื่นไม่เดี๋ยวเรื่องมีเรื่องมีเอาเอาขายกันเรื่องก่อนขายกันเรื่องก่อนเร็วๆไม่งั้นงั้นพี่ไปเอาจากพี่เหลือพี่เหลือเองนะผมไม่เกี่ยวแล้วนะอันนี้ก็คือกูขายกูขายเช็คก็มึงก็ไม่ซื้อก็เอาคูมาขายเรื่องโอเคไหมขายเรื่องเที่ยวเขาขายให้มึงแล้วมึงก็มาขายกกกูเเเเออออดดีีี๋ยยยววมมึงขาาันนท่่่ๆตะให้เช็ค ไถ้ามึงบิดอะทำไงอะเออเออเจ้าอะไรไปบพีที่สภาคนายสภาเออไปละเออคนสภาสภาอยู่สภาอยู่เออสภาอยู่นะสี่เก้าสี่สภาเป็นพยานนะครับผมซื้อขายนะฮะออกมาสี่เก้าสี่ถูกถูกถูกแหมยืนฟังเนียนเลยนะเออแล้วโกงเนียนเหรอไม่ไม่ไม่ขาดขาดใบหนึ่งครับผมแจ้งนะอะไรครับเออกูขายไปหกใบอะอ้าวแจ้งสภาเลยไอ้คนนอกชื่อมันกง โอเคไม่เป็นไรโกงไม่ก็ผมขายไปหกใบอ่ะก็เขาให้มาหกหมื่นผมก็ขายไปหกใบทำไมหนาะกูขายไปเจ็ดใบสัตว์มึงก็รู้ก็นี่พี่ให้ผมให้พี่เฉินนี่ไงเจ็ดพันเจ็ดหมื่นห้าเข้าใจไหมไม่เข้าใจเอาเอาตั๋วนั้นมาเอาามก่อนเอาเงินมาก่อนเอากระเปคาสิโนดีกว่าไปคาสิโนดีกว่าไปทำงานที่คาสิโนดีกว่าไปทำงานที่คาสิโนเอาดิเจ็ดหมื่นห้ามึงจะโกงกันทำไมวะเงินแค่ไหนถามจริงวะ เออแค่ไม่กี่หมื่นหมื่นเดียวก็ถูกะเอาไปทำไมอห้าพันอีกห้าพอ่ะอ๋อโอเคผู้หญิงใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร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 เป็นไรไม่เอาไม่เอาไมไม่เอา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 ไมเอาไมเอาไม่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 เอาไมเอาไมเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอไม่เอาไมไม่เอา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 ไมเอาไม่เอาไม่เอาไเอาเอาไมเอาไม่เอาไม่เอาเอาไม่เอา่ไม่เอาไมเอาเอาไมเอาเอาไมเอาเอาไม่เอาไม่าเอาไม่เอาไมเอาไม่เอาไมาไมเอาไมเอาไม่เอาไม ผมไม่มีตมังค์ 8, 000, 8, 000, 40, 40, 000, แล้วพี่ไอ้เหี้ยให้แต่แรกก็จบเลยควายเอาแปดหมื่นแปดหมื่นสี่สิบแปดเร็วแปดหมื่นขายกูไม่ได้มือฟีพีกูขายเออก็ลดหน่อยสี่ให้น้องอ่ะอ่าจะเป็นแปดไอ้เเองเลี้ยงกูมาขายสามพันพี่มีแต่ให้เร็วเร็วยังไงแกเงียบเลยเงียบิเลยไอ้เองเลี้ยงกูมา 8, เอา 8, เร็วยังไงไหนกูมากะกำลังให้เนี่ยไอ้ห้าพันนะ สามไอเกี่ยวดิไป้สองพี่ผมพี่บอกว่าเจ็ดเปนแปดนี่มีแต่หายเฮ้ยตลกว่าไปเอกเอกสองสองพี่บอลเที่ยวพี่ดิวะเอ้ยเราจะเล่นน้องเอือกอะไร